จะเป็นยังไงเมื่อผมจับแบ็กซ้ายและแบ็กขวาจอมยิงโหดมายืนกองหน้าคู่กัน จะโหดจะฮาจะเกรียนแค่ไหนไปรับชมฮะ เอ ซี เค Game Top Up Center รับบริการเติมเกม eFootball ราคาถูก รวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีประวัติลูกค้าโดนแบนหรือโดน refund เติมได้ในระบบ iOS ใครใช้ Android สามารถฝากแอดมินเปิดแพ็คได้ ตัวจริง eFootball ต้องจัดแล้ว แล้วยังมี Free Fire FIFA อาร์ วี พับ จี และเกมอื่นๆอีกมากมายแล้วระวังเพจปลอมด้วยนะจ๊ะ
แล้ว
ไปจัดให้เขารู้ว่าชาว X9 แม่งของจริง ที่ เอ ซี เค Game Top Up Center ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาแล้วครับ สวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม นี่ครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่โคตรมันโคตรเกรียนโคตรฮาแน่นอนนะฮะ เพราะเราได้เอาแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับ ไปยืนกองหน้าฮะ แล้วผมได้คัดเลือกมาแล้วว่าใครแบบมันยิงดี ใครมันยิงโหดนะฮะ และพอมี speed ในการลากเลื้อยได้นะครับผม ผมได้เลือกมาสองคน นั่นก็คือริเจงกับไตโอเฮอร์นันเดสนั่นครับผม บอกเลยว่าสองตัวนี้ฮะ ทั้งมีความฟิต ทั้งมีความเร็ว ทั้งมี power kick นะฮะ บอกก่อน แต่ finishing อาจจะไม่ค่อยมีหรอก <laughs> เพราะว่าอ่าแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ finishing ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ เราต้องเลือกตัวที่แบบ เราคิดว่าโอเคนะฮะ แต่พี่แกเขามี skill ยิงนะครับ บอกก่อน นะฮะโคตรแจ๋วนะครับ จริงๆผมอยากเลือกคาร์ลอสมาอยู่นะครับ แต่คาร์ลอสผมเคยเคยทำคลิปไปแล้ว ก็เลยแบบไม่เอามานะฮะ เอาเตโอมาบ้างนะครับผม เตโอนะครับ บอกเลยว่าพี่แก skill ยิงครบครันมากๆเลยครับ แล้วมีความเร็วที่โคตรจี๊ดจ๊าดนะฮะลิเจก็เป็นตัวหนึ่งครับที่แบบ skill ยิงแบบมีแค่ skill เดียว <laughs> แต่คือแบบ speed ก็แบบน้อยกว่าเตโอนิดนึงนะฮะ แต่ power kick โหดเกิน ลิเจมนะ power kick แบบโหดเกินเลยนะฮะ ไปครับดูทีละอันนะฮะ เราดูกันที่แบ็กซ้ายก่อนละกันกับไตโอเฮอร์นเดสครับผม ร่างใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะไปผมกดครับ เท้าซ้ายเนี่ยครับอันนี้ผมแบบได้เป็นร่างของกองหลังนะแต่ผมเอาเล่นกองหน้าโทษทีนะ ตายเอ็กต้าฟรอนต์แมนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เลื่อนไปฮะ อ่าหาช่องในเกมลุกนะครับผม เจ็ดสิบสอง นะฮะ ถือว่าโอเค control บอลถือว่าโหดนะครับ ถือว่าใช้ได้อะนะฮะ เรื่องส่งส่งส่งยาวก็โอเคนะครับ finishing เจ็ดสิบ นะฮะ finishing สำคัญนะครับสำหรับกองหน้านะครับ heading เจ็ดสิบสี่ฮะโหม่งได้โหม่งดีนะฮะโหม่งดี ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เกมรับนะฮะ เกมรับต้องดูแล้วกัน <laughs> นี่ครับ speed นะฮะ speed พี่แกเขาเวอร์จัดนะครับโหดมากๆนะฮะ speed เก้าสิบหก นะครับ speed ต้น เก้าสิบสาม นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่เป็นกองหน้าครับต้องดูด้วยว่าเรื่อง balance ด้วยนะฮะ แต่ balance ไม่ค่อยดีว่ะ แล้ว power kick นะครับ แปดสิบสาม นะครับ แต่พี่แกมี skill ยิงถือว่าเยอะนะครับ น่าจะทดแทนได้อยู่นะฮะ ความแข็งนะครับ แปดสิบหก นะ เฮ้ย บังบอลได้อยู่ แต่ balance ไม่ค่อยดีเนี่ยฮะ ก็ถือว่า โอเคใช้ได้อยู่ แต่นี่ครับ ความฟิต เก้าสิบ นะ ถือว่าวิ่งน่าจะได้ทั้งเกมนะครับ สำหรับไตโอเฮนเดสนะ เท้าขวาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ skill คลองบอลกับตัวเองนะฮะ แล้วก็มี skill ยิง knuckle shot นะครับ dipping shot นะครับผม แล้วก็ long range shooting นะฮะ ยิงมีสาม skill นะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็นี่ฮะ เกมอื่นก็เป็น skill แปลกๆมานะครับ โอเค ไม่มี ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปครับ ไปดูกันที่ริเจมนะครับ ริเจมเจ้าพ่อแห่งการยิงแรงแล้วกันนะครับผม พี่แกรับดีลุกดีนะ แต่ผมเอามาเล่นเกมลุกต้องลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ Attack Fullback นะครับผม Attacking จ้ะ นี่ครับ ริเจมนะฮะ เฮ้ย คองบอลถือว่าดีนะครับผม การหาช่องในเกมลุก เจ็ดสิบแปด นะฮะ ถือว่าดี ใช้ได้ ใช้ได้ นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ส่งสั้นส่งยาว อุ้ย ดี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  แล้วก็เลือกปั่นโค้งดีครับผม เป็น finishing เท่าไหร่วะ finishing หกสิบสี่ นะ ถือว่าน้อยกว่าเตโอนะครับ เตโอแปด เจ เตโอเจ็ดสิบนะฮะ เตโอ เตโอเจ็ดสิบ แล้วก็ อ่า เรื่องเกมรับไม่นับนะครับ speed เก้าสิบเอ็ด นะฮะ speed ต้น แปดสิบสี่ นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ แต่น้อยกว่าเตโอนะครับผม ถือว่า แต่ถือว่าความเร็วใช้ได้นะ แต่ power kick เนี่ยพี่แกเขาโหดมากๆนะครับ เก้าสิบสี่ นะฮะ คือแบบถ้ามีโอกาสได้ยิงผมว่าถ้าถ้าตรงกรอบคือหายอะนะครับ โกน่าจะรับยากนะฮะ ถ้ายิ่งมีหยอดม่วงนะหายบอกก่อน แล้วก็นี่ครับ อุ้ย ความแข็ง แปดสิบห้า โอเคอยู่ครับผม แล้วก็ความฟิตนะฮะ เก้าสิบห้า ฮะ เอ้ย เก้า เก้าสิบสามครับผม โคตรฟิตบอกก่อน เอ้ย ขอดูเรื่องนี้ดิ เรื่อง heading นะฮะ เอาหนึ่ง ลืมดูเรื่องการโหม่งนะครับ heading เจ็ดสิบนะ เออ น้อยกว่าเตโอว่ะ เตโอถือว่าดีครับก็มง แล้วก็นี่ครับเท้าซ้ายโอเค ไม่มีปัญหาฮะ skill ยิงเป็น skill เดียว <laughs> Rising shot โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูกันในเกมฮะ ว่าสองตัวนี้จะเป็นยังไงครับผม บอกก่อนว่าโหดแน่ๆฮะ ไปครับทุกคนฮะ ไปดูสองตัวแห่งมหากาฬ แบ็กซ้ายและแบ็กขวาที่จะพาผมมายิงในเกมนี้ จะโมโห จะเกรียน จะฮาแค่ไหนผมไปรับชมในเกมฮะ ดิวชั่น let's go
A few moments later.
เอาแล้วครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับผมได้ซัดกันหน่อยละ บอกเลยฮะเตโอเป็นคนเขียนอ่ะ ใครที่เข้ารับชมครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผม แล้วจัด เอ ซี เค กันด้วยนะจ๊ะ ถูกด้วยเลยปลอดภัยไปเลยครับผม อย่าพูดเยอะ ไป และสูตรนี้ไง แล้วเตโอผมวิ่งหาช่องเฉยไง แล้วดีเจมแทงไง อ่ะ แทงไม่สวยเลย <laughs> ผมเจอครับ ผมเจอเขาแบบ full team เลยอ่ะ ก็ลองดู full team หรือว่าจะเอากับทีมงงๆอ่ะ แทงออกข้างแล้ว โอเคครับ เจอเข้ามามันกล้าผมหน่อยมาก เรียบร้อย ฝาครับผมไปครับ เล่นเกมไวฮะ ดีเจวิ่งรอเลยเพื่อน อ้าว ไม่อยู่เหรอ อ้าว อยู่แล้ว
Resultado, Diego. Pero ¿te animás a arriesgar una figura?
เรียบร้อยครับ ออกข้างฮะไปผม
¿Quién va a ser el mejor jugador del partido?
ไปที่เพื่อนไม่ถึงวะ
Rodri es un jugador que me gusta mucho por su extraordinaria sencillez para hacer lo que tiene que hacer.
เตโอสวยครับ โรดี้ สวยนั่น แหละ ออกข้างฮะเอ้าชิบหายข้างมีคนอยู่ลืมดู
Su juego consiste
เฮ้ยไปจอด
básicamente en dar pases cortos y formar triángulos, lo que ejecuta a la perfección gracias a su agilidad mental.
งงหมดแล้ว เอ้าโดนนะเอ้า จะถึงแล้วไม่ถึงไม่ถือวะ ไปแล้วไปแล้ว เออว่างๆคนเดียวเนี่ยออกไป
Difícilmente lo van a ver complicándose o haciendo algo de más.
เบิ้ลมาเบิ้ล มา เตโอพีคเตโอ เร็วกว่าครับเตโอเร็วกว่าครับเตโอ
Si me lo permitís, Diego, voy a coincidir con tu opinión.
ชาแล้วส่งให้ปาเป้ปาเป้แต่ทีนึงเฮ้ยอื้อหือนี่เ ตโอกับแอชชิด
Cuidado que puede terminar en gol.
โคตรเฟี้ยว
Qué rápido recuperaron la posesión.
อะไรครับเตโอมีความแรงนะเว้ย
Pero por favor, amigo, así no se puede, hermano, no, así no.
แต่ power kick งานเลิก พูด เลย เตโอคือแบบถ้าผม ไม่พูดอะยิง
Está claro que quieren aprovechar el desorden que hay en la defensa.
โหดนะครับแต่ power kick ไม่ใช่ power kick เอ่อ
El arquero
finishing finishing
no la pasó nada bien con ese remate.
finishing เนี่ย ฮะเลิกคุยกันเลย finishing อะ ไม่พูดจริงเลิกคุยเลย finishing อะ
James
ฝากครับเตโอเพื่อนเกือบเฟี้ยวพี่แกคือ แบบ
decide abrirla por la derecha.
เขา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 ดักผมเว้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอผมจี้ยิงไกลเราก่อนเราเราต้องอ่านนะ
Bellingham
อ่านให้เขารู้อ่านให้รู้ว่าเขา
distribuye por el costado derecho.
เล่นยังไงเนี่ยครับพอรู้ปุ๊บเราก็เล่นแบบนั้นนะ
Envío profundo a la carrera. La pone por bajo.
เปิดมาก็ยากหน่อยน้องชายพี่อ่านเองหมดแล้ววะ
Pedri.
ดูนะครับ
Seguimos sin goles por el momento.
โอ้ยผมออกข้างแล้วข้างมีคนวิ่งใครใครวิ่งข้างเนี่ย
Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble.
ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ เฮ้ยหลุด เฉย งงว่ะ
Metió el disparo.
หลุดเฉยยังมึนน่ะ
Gol, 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 gol,
แทงสวยเฉยดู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 
gol.
เนี่ยแทงแทงแทงสวยเฉยเวลาผมเอออะ
¡Gol!
โดนยิงแล้วลูกแรกเตโอลูกพ่อปิดฝั่งครับจังหวะ
¡De Portugal!
Portugal metió un contraataque fantástico para llegar al gol,
นี้ฮะ ปิดฝั่งครับผมเลยไม่ต้องอ่าน ผมไง เตโอผมวิ่งไง
pero no se puede ignorar el error del rival en la mitad de la cancha, ¿eh?
เตโอคนละทรงหาเล่น เลยวะ
Una
คนละทรงจริง
torpeza que termina pagando muy,
แต่ เจ้าฮานาโนกูสวยเพื่อน
pero muy caro.
ฝาก ฝากไปครับปั๊ปปี้ฮะ และปั๊ปปี้ยิงไง
Se pone de nuevo en juego el balón.
เรียบร้อยครับเตโอ assist โทษทีนะฮะ
Me vuelvo loco.
โทษทีนะครับเตโอ assist โคตรเฟี้ยวโคตรสวย
¡Mbappé!
บอกเลย
¡Enorme Mbappé!
ของจริงเนี่ย assist แบบเนี้ยมัน ก็จะได้ประตู
Gol número treinta con esta camiseta.
ง่ายๆดิเพื่อนใช่ปะ เตโอหูลงมาลงเกมรับครับผม
Un momento especial para él.
และฝั่งที่รีเจมาอันนี้บังวะ
Qué estupendo este contraataque. Todo es cuestión de segundos.
เอาเรียบร้อยนะครับเตโอครับผมไปครับฝากเตโอไป
Un contraataque de manual.
แทงให้รีเจมเข้า
Un ejemplo de cómo pasar de defensa a ataque en segundos.
ขวาได้ไหม อุ้ยประตูนิ่ง
El técnico debe estar muy satisfecho.
เรียบร้อยครับ เตโอแม่งโหดจัดประดัดบอกประดัดลาออกโทรบอกว่าโหดจัดอะ
Sigue el partido.
อย่าบังผมเลยปะ
El marcador igualado.
ผมหลอดม่วงๆเนี่ย
Todavía estaban festejando el gol y ya les empataron.
บังทำไม วะ เรียบร้อยครับ
No se pueden desconcentrar de esta forma, muchachos.
โรดี้เป็นของ จริงโรดี้เป็นของจริง เดี๋ยวโรดี้ส่งให้ใครเนี่ย สองรอบเนี่ย
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
บีครับผม
Neymar
เดี๋ยวผมบี เรียบร้อยครับสมาแบง
abre el juego por la izquierda.
เส้นนี้แหละ
Neymar no puede hacerla llegar a sus delanteros.
ไม่น่าเลย
Anunció demasiado el pase, le facilitó la tarea al defensor.
อ่านครับผมโร ดี้ เจอผมไปเจอผมอ่านผมอ่านเก็บหมดอะโทษทีนะ
Bueno, se va complicando esto, muchachos, ¿no?
เอ้ยส่งผิดตัวไอ้บ้า สวยครับผมไปครับฝากฮะ
Mbappé.
There will be one minute added time.
พี่เจมฝากผม ไปครับเพื่อน
Mucha precisión. Ahora con esos pases.
ไปครับเพื่อน
Esta es clara. Puede pegarle.
ไปครับเพื่อน
Cuidado. Esta puede centro al arco.
หลอดลงม่วงครับ เพื่อนโอ้โห
El remate que pasa cerca.
ที่เงินอย่างสวย
Y ahora el árbitro decide finalizar los primeros cuarenta y cinco minutos.
สองคนกองหน้าผม แม่ง รู้นะ คือแบบ
Nos vamos, nos vamos a los vestuarios.
ขาด power kick อย่างเอ้ยขาด finishing อย่างเดียวเลยว่ะ finishing อะ
¡Qué espectáculo nos acaban de regalar!
ความแม่นยำในการ ยิงลงกรอบเนี่ยความคมเนี่ย
No apto para cardíacos. Aguantaron los corazones. Casi logran una remontada épica en el último momento.
ไม่ใช่ finishing นะผมบอกเลยว่าจบ ถึงบอกว่ามันเล่นยากนะครับคนแบบไม่มี finishing อะ
¿Qué opinión te merece esta primera parte, Diego Latorre?
เราเราจับมาเล่นกองหน้าเล่นยาก มากฮะ
El equipo llegó al empate con más empuje que fútbol,
แบกสองจริง ไหม ไม่ แบกด้วยแบก
pero no deja de ser válido.
หนึ่งพอ
Igual tiene varias cosas para mejorar en el complemento.
จะโดน ยิงเนี่ยจะแบกสองบ้า บอ ออกข้างครับดิ
uno a uno. Esperamos que la segunda parte lleguen más goles.
ติดปะ ติดปะโอเค ไม่ไรฮะผมมีตัวเยอะ
Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha.
เมื่อผม เยอะก็ที่ผมออกข้างได้ครับโอเคเขากลางครับผมโรดี้
Gremio estuvo en un nivel muy alto durante el primer tiempo.
ฮะ โรดี้เพื่อน โอเคโร ดี้ครับผมความคล่องตัวไหม
Tuvo la pelota,
แต่วินิซิอุจูนี่ครับส่งไม่ดี
tuvo posibilidades claras de gol
ฮะโดนตัดได้
y jugó mejor que su rival, pero todavía no pudo romper el empate.
โอเคครับผม เอ้าทำอะไรเพื่อนไอ้บ้า
Y si no lo consigue rápido, la presión va a empezar a jugar un papel importante.
กลาง กลาง หนึ่งสองหนึ่งสอง
Ahora,
ฝาก
si mantiene su nivel de juego y afina la puntería,
โอ้โหฝากกับ เฟี้ยวแต่ไม่เฟี้ยวว่ะเรียบร้อยโดนโรดี้ ครับไปครับ
el partido es suyo.
และเรียบร้อยครับลิเจมวิ่งพอดี ฮะ
¡Qué buena pelota le pusieron!
เอ้ยลิเจมนี่หว่าเอ็มบัปเป้ นะ
¡Qué contra tienen, por favor!
อย่างนี้ไขว้แล้วโหม่งโรดี้เรียบร้อยครับ
Mete un centro, gana arriba, cabezazo. Gol, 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 gol.
บอกเลยใครทำเกม น้อง น้องชายใครทำเกมฮะรู้สึกผมอยากให้แบบเตโอกับลิเจมยิงอ่ะเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมผมผมโยนให้แบบเตโอยิงเนี่ย
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
แต่แม่งไม่ แม่นว่ะทุกคน ลิเจมครับ
No bajaron los brazos y dieron vuelta al partido.
หนึ่งสองฮะ ไปครับ killer pass ไหมไม่ killer ว่ะ
Así es como se cabecea, bien frontal, ojos abiertos.
มีคนตามอยู่ โอเคครับโรดี้ผมเก็บหมดอ่ะไม่โหด จัด
Esa es la manera de cabecear,
ขอบขอบคุณที่พี่โคเอาโรดี้มาให้ผม
con decisión y agresividad.
ผมต้องการกลางรับแบบนี้ดีผมมีคา เซเยอะที่แบบเชื่อ
Se rompe el empate, se pone lindo el encuentro.
เชื่อเชื่อเชื่อใจได้นะ
Se ganaron el aplauso de su gente por dar vuelta el marcador.
แต่พอได้ ได้โรดี้มาผม ยิ่งยิ้มเลย
Pero si no logran defender su ventaja, los aplausos
ได้ชิงฮะเอา ให้คนชิงแห่งรถโอเค
pueden pasar a ser insultos.
ฝากปุ๊บ
<laughs>
ปุ๊บปุ๊บ ลิเจมครับโอ้ลิเจมมี
Tienen que seguir atacando
ความเร็วนะเว้ย
de esa forma.
La entrada es dura, el árbitro da tiro libre.
ความแข็งก็มี ผมได้ฟาวหรืออย่าบอกนะว่าผมผมได้ฟาวอ่ะเขาได้ดีบ้าถ้าผมได้ได้ไงวะแล้วเมื่อกี้เขาเป่าอยู่ทำไมวะนี่คือคำถามใช่ไหมฮะผมรู้ทุกคนก็อยากจะถามผมพวกเขาเป่าหยุดเพื่อเพื่ออะไรไปเว้งเลยเลยได้คลิกด้วยไปครับผม โอ้อ่านดีอีกวิดิเกอร์เหลือเชื่อวะ
Lee bien y corta el pase.
Sí, excelente anticipo.
เจโรดี้ผมจบนะ
Intercepta y se queda con la pelota.
โรดี้ผมคนเดียวจบนะ
Intuyó el envío y se la jugó.
โอ้โหขาดอย่างเดียวเลย
Neymar.
อ้าวโรดี้เก็บหมดเลยว่ะของจริง
La saca fuerte hacia arriba.
โอ้ยฝากไปแล้วไปครับดิเจ มา
La filtra la carrera.
ดิเจ ครับผมเรียบร้อย
Le pega al arco.
มาครับมาเลยฮะขอโทษช้าหน่อยเพื่อน love thank you ว่ะ โอ้โหเจมยิงคมกิบ
¡Golazo!
บอกก่อนอย่าออกนะ โอ้โห
Ahora sí, puede estar definido el partido con este gol.
โอ้ โห ออกเฉย
¡Qué bien le entró esa pelota!
กองหน้าผมกำลังทำงานเลยเตะ เตโออยู่คนหนึ่งก็น่า
Imposible para el arquero.
Yo creo que ni siquiera pensó en ponerla en ese lugar.
เดี๋ยวผม หาไฮไลท์มา ให้เตโอสักลูก นึงแล้วกันโอเคปะ
Fue puro instinto. Cuando la pelota va tan pegada al poste,
เดี๋ยวไปทุกคน แม่งเอ้
no hay esfuerzo del arquero que valga.
ย เตโอทำงานอีกคนนึงเดี๋ยวหาไฮไลท์เตโอมาให้นะครับ
Un golazo.
ไปครับทุกคนนะน่าจะขึ้นบินนะเดี๋ยวรอดูขึ้นบินหรือเปล่าเดี๋ยวเผื่อแบบแม่งเกรียนไงผมได้ประจานแม่งเลยเจ๊ครับขึ้นบินฮะตัดเลยมาแล้วครับทุกคนนะเป็นไงกันบ้างครับผมโอ้โหโคตรแจ่มแมวผมบอกก่อนเลยโคตรแจ่มแมวของจริงฮะกองหน้าสองตัวนี้ผมเล่นในดิวิชั่นจริงๆนะครับบอกก่อนนะฮะคือมันเล่นได้ดีด้วยคือแบบมันสามารถเล่นได้อะแต่อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะบอกว่าถ้าแบบใครอยากเล่นแบบเอามันๆแบบเนี้ยแนะนำให้เล่นแบบเป็นแผนที่แบบต่อบอลดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าแบบเป็นแผนพวกหน้าสามพวกกว้างๆเนี่ยผมว่ามันเล่นยากนิดหน่อยนะฮะยกเว้นแบบจะเปิดโมงนะครับผมแผนนี้มันชิงบอลแล้วแบบมันมันมันมีโอกาสแบบจะชิงหลุดได้ง่ายนะฮะแผนแบบแผนแบบแบบนี้นะครับเล่นแบบเป็นสายต่อบอลได้เขาจะค่อนข้างดีนะครับผมแต่ใครได้โรดี้มาเนี่ยแม่งโคตรโหดเกินไปว่าวะโรดี้คือแบบโนหนึ่งผมเลยเพิ่งได้มาผมแบบเลิฟๆมากนะฮะกองกลางรับตัวใหม่ของผมมาละยืนยาวๆบอกก่อน <laughs> ของจริงนะฮะและกองหน้าสองตัวนี้บอกเลยประวัติศาสตร์จะประวัติการแน่โคตรตึงโคตรอันตรายบอกก่อนเลยนะฮะแล้วใครครับที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนนะฮะคอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับพยายามทำให้ทุกคนแน่นอนนะฮะของจริงครับผมบอกก่อน <laughs> ของตัวนี้ไม่ของจริงว่ะเฮ้ยเล่นยากผมเล่นได้อยู่นะนิดนึงก็ยังดีครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนฮะคลิปนี้คนดูชอบหรือเป็นสาระต่อคนดูนะฮะหรือใครอยากให้ผมทำคลิปโหดๆมันๆเกรียนๆแบบนี้อีกนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันก่อนเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ